เดี๋ยวนี้สิพาไปใส่บั้งลั่น พาไปใส่เอียน คมเลยนะครับ ต้องค่อยๆ เฮ็ด พลาดหน่อยเดียวก็จัดเลยนะครับ แกะเสร็จแล้ว หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เดี๋ยวไปลุยบั้งลั่นกันครับ เดี๋ยวไปใส่บั้งลั่นกัน ใส่เอียนกัน ไปครับ โก้ มาครับ วันนี้เปลี่ยนอันนั้นใหม่ สูตรใหม่ได้เลยเนี่ย
เอาเหม็นหยังวะ
เออ เหม็นในบั้งลั่นนี่ล่ะ
โอ้ยเนาะ
เดี๋ยวว่าสูตรใหม่ สูตรใหม่
โอ้ย ตัว ปานส่วงงัวฮ้องโลด
โอ้ ปลูกผักปลูกนี่บ่ทัน
มันบ่มีผักปลูก มีบ่เบี้ยฮะ อยากได้ผักอีตู่นะ ปลูกเด้เนาะ พอบ่ได้ซื้อเขา 4-5 พัน ขายได้ โอ้ ขายได้ 5,000 มาได้สวนน้อยๆ เนี่ย แล้วก็ เอาแม่ โอ้ย ยังบ่ฮอดหนองน้ำอยู่ โอ้ย มันลมแท้ มันสินั่นอยู่บ่มื้อนี้ ลมวอยๆ แท้ โอ้ บ่ได้ซูนเหิงเลยได้ โอ้ย บ่อยากเว้าวะ คันว่าหว่านแห แห 5 ศอกก็หว่านบ่แตก กองอ้อเยาะ เบิ่งคุยอยู่อากอากอยู่หว่านแห อย่าหว่าน ข่อยหว่านแหเป็นได้ เพิ่นว่าแตก บายลงไปกองอ้อเยาะปานหว่านหมาดำ อวยหน้ามาหน่อยสิ มันถืกมุมนี่แหมเฮ้ย
เนี่ย เขาจะยังมาตาย
เอียนยังบ่เข้า ย่านเอียนตาย
มากมายเลย
โอ้ย จักหลัง จักหลัง
แล้วนะครับ หลังหนึ่ง เดี๋ยวมาใส่หลังสอง สอง สาม สี่ ไปพุ้นเลย อ้อมไปพุ้น
เดือนแจ้งนะ มันสิเพ็ญเด้อนี่เนาะ สิไปออกบุญนำเขาอยู่เนี่ย เหม็นแท้ โอ้ คนมักเหม็น เอาได้ระยะไกลอยู่เด้ ฟ้าเด้ โอ้ย ให้ไปก็บ่ได้ว่าสิไปเด้อ ว่าแล้วก็สิมาตัดไอ้ลุงอยู่นำหมู่นี่ ข้อยเฮ็ดเถียงนาน้อยใส่ในข้างสระตัวนี้
แต่ละอันใส่เห็ดพิษหมดเลย
โอ้ นกเจ้านอนนี่นี่
โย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 
เดี๋ยว
แล้วล่ะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้าบั้ง เบิ่งมันสิหมานประมาณสูตรใหม่นะครับ เป็นไง หอยเชอรี่คลุกกะปิ
บ่ได้ไปซื้ออัน
ซื้อหยัง
ซื้อเอียนมา
โอ้ย เว้า
มาลอยใส่ไว้บัดนี้
บ่ เอาปานนั้นเลย
โอ้ย
เทออกแล้วทำท่าตื่นเต้น
ใส่ซื้อมาจัก 2 โล ยัด
เออ เทออกแล้ว เอ้ย เอ้ย ว่ะ
นี่บ่ได้ปลูกเลยนี่ ขึ้นเอง
มีหยัง
มีหยัง
เออ
กล้วยก็บ่ได้ปลูกขึ้นเอง
ดีเนาะ
ว้าย
มันมาเอง
มาเอง เพราะว่าบางมีบ่ได้ปลูกอีก บางมี มะกล้วยข่อย กล้วยกินใบ บ่ได้กินเม็ด บ่ได้กินหน่วย เออ บ่เป็น บ่ได้ยังมาโกะอีหยัง
ค่ำมาแลงมานะครับเนาะ บ้านเฮา บรรยากาศดีครับ บรรยากาศดีดี อยู่กลางไฮ่กลางนาในแฮงคัก ได้ยินเสียงมดเสียงแมง เจียวจ้าว เจียวจ้าว เจียวจ้าวอยู่
จะได้เห็นงัวเลยนะ
เป็นหยัง
เพราะว่ามันมีลวดหนาม บ่มีจักเม็ดเลย เฮ็ดจั่งใด๋
ก็นี่เด้ลวดหนามตัวนี้
มีอยู่ มีตัวนี้ มันมีไผกล้ามาใกล้เจ้าพ่อถูกปะ เจ้าพ่อ
แม่นบ่ เออ อยู่นี่ อยู่นี่ผมคุม
คุม
เออ บ่แม่นธรรมดา
อ๋อ ยังเหม็นอยู่ โอ้โห เยอะ
เอาสูตรใหม่ สูตรนี้ สูตรนี้นะ สูตรคนเป็นลมยังไง เออ แต่ว่ามันกลิ่นแฮงอีหลีนะ กะปิตัวนี้นะ เอาหอยเชอรี่คลุกใส่ให้กลิ่น
คันมันบ่ถืกนี่แปลว่ามันบ่มัก
บ่มี บ่มี บ่มี
บ้า บ่มีจังได๋ กิน